กราบสวัสดีทุกท่านค่ะ ชื่อกัลยาณมิตรศิริลักษณ์ธรรมธราธานกุลนะคะ เป็นพยาบาลวิชาชีพ รับบุญอยู่ที่หน่วยแพทย์เคลื่อนที่ของโครงการธรรมยาตราค่ะ ปีนี้ก็เป็นปีที่ สิบสาม แล้วนะคะ ที่เรามีหน่วยแพทย์เคลื่อนที่แบบนี้นะคะ หน้าที่หลักๆของ ของหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ที่นี่ก็คือทำหน้าที่ในการประสานงานค่ะ แล้วก็มองภาพรวมวางแผน ต่างๆของโครงการค่ะ สำหรับขั้นตอนในการเตรียมงานหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ หรือเราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าโรงพยาบาลสนามนะคะ ก็เราเริ่มการประชุมวางแผนจัดเตรียมสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นยาเวชภัณฑ์ หรือ หน่วยที่ต้องใช้สนับสนุนในการสร้างโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ เช่นเตียง ที่นอน เอ่อ แม้กระทั่งโน้ตบุ๊ก เครื่องปรินเตอร์ต่างๆเหล่านี้ล่วงหน้าประมาณถึงสองเดือนเลยนะคะ สิ่งที่เตรียมเนี่ย เรื่องของยาเวชภัณฑ์เราก็จะมีการบอกบุญเจ้าภาพ แล้วก็ทำการเบิกออกมาจากคลังยา แล้วก็มาทำเป็นแพ็กเกจสำหรับในการแจกจ่ายให้กับสาธุชนหรือพระอาพาธของเรานะคะ หลังจากเตรียมสิ่งเหล่านี้เสร็จเรียบร้อย เราก็จะแพ็คขึ้นรถหกล้อด้านหลังเลยนะคะ เพื่อ ขนส่งมาที่จุดในอนุสรณ์สถานต่างๆในแต่ละที่ค่ะ เราจะมาสร้างโรงพยาบาลสนามเราเนี่ยก่อนล่วงหน้าพระธรรมยาตราจะเดินทางมาถึงหนึ่งวัน สร้างโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ ซึ่งในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้ก็จะประกอบด้วยจุดที่หนึ่ง เรื่องของการตรวจคัดกรองนะคะ คัดกรองแจกยาพื้นฐานทั่วไปนะคะ ถ้ามีอาการเยอะเราก็จะมาทำประวัติ แล้วก็ส่งให้คุณหมอตรวจร่างกาย หมอตรวจเสร็จก็จะมีการรับยา หรือส่งไปฉีดยา หรือทำแผล หรือว่าต้องให้น้ำเกลือ และนอนพักค้าง ในโรงพยาบาลสนามแห่งนี้นะคะ ถ้าอาการไม่ดีขึ้น เราก็มีระบบส่งต่อไปที่โรงพยาบาลสนาม เอ่อ โรงพยาบาลใกล้ในละแวกใกล้เคียงด้วยค่ะ การที่เราอยู่รวมกันเป็นหมู่คณะเป็นพันๆคนขึ้นไปเนี่ย ที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็คือภาวะเจ็บป่วยที่เป็นโรคติดต่อ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโควิดนะคะ เรื่องของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ สายพันธุ์ บี สิ่งเหล่านี้อยู่ในระบบที่เราจะต้องเฝ้าระวังและป้องกัน ที่ผ่านมาเราสามารถควบคุมและป้องกันไม่ให้เกิดการระบาด ทำให้ขบวนพระธรรมยาตราของเรา เดินได้อย่างสง่างาม ตลอดทุก อนุสรณ์สถานจนจบโครงการได้ทุกรูปค่ะ สิ่งที่ทำให้เราปลื้มได้มากที่สุดก็คือ ให้มีพระที่มีสุขภาพที่แข็งแรง สามารถร่วมกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นเดินธรรมยาตรา จุดประทีปหรือว่ารับบิณฑบาตเป็นเนื้อนาบุญของญาติโยมให้มีสุขภาพที่แข็งแรงและพร้อม ที่จะร่วมกิจกรรมได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถึงป่วยเราก็มียาที่เพียงพอรับการรักษาได้ทันท่วงทีเกินขีดจำกัดสามารถส่งต่อและรักษาได้จนท่านหายและกลับมาร่วมกิจกรรมของเราได้อันนี้ทำให้เราเกิดความปลื้มได้มากที่สุดเลยค่ะ
จากที่ผมเคยฟัง ดี เอ็ม ซี ที่หลวงพ่อท่านสอนธรรมะในช่อง ดี เอ็ม ซี นะครับผม ก็คือท่านท่านเคยเทศเรื่องหนึ่งว่า สุขภาพเนี่ยเหมือนกับทุกอย่างเหมือนกับพื้นดิน เมื่อเมื่อเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีแล้วเนี่ย บุญบารมีทุกอย่างเนี่ยมันถึงสามารถเกิดขึ้นได้ ถ้าเกิดว่าเราไม่มีสุขภาพที่ดีเนี่ยอยากจะทำบุญอะไรก็ไม่สามารถที่จะทำได้ อยากจะไปปล่อยปลาก็ไปไม่ได้อยากจะไปตักบาตรก็ไปไม่ได้อยากจะไปทำอะไรก็ไม่สามารถทำได้คือเราจะนอนอยู่บนเตียงแล้วอนุโมทนาบุญอย่างเดียว ดังนั้น คำพูดนี้มันก็เลยเหมือนกับว่าเป็น สิ่งที่เราประทับใจกับธรรมธรรมะของหลวงพ่อผมก็เลยคิดว่า เราคือบุญอยู่ในวัดมีเยอะ คนที่เรียนจบหมอเภสัชพยาบาลเนี่ย เขาสามารถทำได้ทุกอย่างเขาสามารถจะไปไปเป็นวีได้ต่างๆเจ้าหน้าที่ได้ต่างๆไปเป็นแจกอาหารก็ได้จะไป ปูเสนาสนะก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นเป็นอุปถากแก้วก็ได้ใครจะไปทำงานหน้าที่ไหนก็ได้แต่ว่าในในส่วนตัวผมเนี่ยผมตั้งใจมารับบุญพยาบาลเพราะว่าผมประทับใจคำคำสอนของหลวงพ่อเรื่องในเรื่องนี้เพราะว่าผมเนี่ย คิดว่า เราอยากจะสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพื่อเราอยากได้มีโอกาสที่จะสามารถที่จะ รับบุญได้ไปตลอดไปนานๆ เราก็เลยตั้งใจที่อยากจะมารับบุญเกี่ยวกับพยาบาลเพื่อให้เราสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนจะดูแลสุขภาพพระแล้วเราก็จะได้อานิสงส์ของการดูแลสุขภาพพระเราก็จะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงอายุยืนไปนานๆได้ได้มีโอกาสที่จะสร้างบารมีไปนานๆเป็นถึงที่สุดแห่งธรรม
ก่อนหน้านี้ก็มารับบุญดูแลอยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานต้นเดือนหรือว่างานธรรมยาตราในปีที่ผ่านๆมา ก็ไม่ว่าจะปีไหนนะครับ เราก็มากันตอนนี้ทีมเราก็ค่อนข้างใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ พาน้องๆมารับบุญกันมากขึ้นครับ ก็ถามว่าวันนี้เหนื่อยไหมวันนี้ก็ไม่ได้เหนื่อยครับ ทุกๆวันก็ไม่ได้เหนื่อย เพราะว่าข้อผิดพลาดของทุกๆปีที่เราเคยทำมา มันก็เป็นประสบการณ์ครับ ตอนนี้ก็คือข้อผิดพลาดหรือว่าความเสี่ยงต่างๆ ที่เราพร้อมที่จะดูแลเนี่ยแทบจะเป็นศูนย์เลย ก็คือไม่ว่าจะคนมากี่คน ไม่ว่าจะหนึ่งคนหรือร้อยคนหรือกี่คนนะครับ เราก็จะพยายามไม่ให้เกิดอุบัติเหตุกับใครเลยครับ เพราะว่าความปลอดภัยของทุกคนเป็นสิ่งสำคัญครับ ก็ก่อนที่ผมจะได้มารับบุญที่นี่ครับ ก็จะมีการประสานงานจากทาง ส่วนกลางมาว่าอยากจะให้เรามาช่วยรับบุญตรงนี้ครับถ้ายกตัวอย่างเช่นธรรมยาตราของทุกๆปีเนี่ยเราจะเตรียมงานกันตั้งแต่เดือนประมาณพฤศจิกายนก็คือ หนึ่งถึงสอง เดือนก่อนที่จะมีงานจริงๆอันดับแรกเลยก็คือเราต้องมีทีมก่อน ทีมของเราเนี่ยก็จะเป็นน้องๆที่ได้มาวัดหรือว่าเป็นคนที่มีจิตใจที่พร้อมจะมาช่วยเหลือ พอพอเขามีใจแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะมาช่วยคนอื่นเขาก็ต้องมีความรู้ก่อน พอเราได้คนมาเราก็จะเริ่มทำการอบรมให้กับน้องๆในทีมเรา ให้มีวิธีการปฐมพยาบาลมีวิธีการช่วยเหลือที่ถูกต้องปฏิบัติไปในทางเดียวกัน เพื่อความปลอดภัยของผู้ช่วยและความปลอดภัยของผู้ที่เราไปช่วยเขาด้วยครับ จากนั้นก็คือก่อนปีใหม่เนี่ยเราก็จะมีพบปะกันมากขึ้นครับจนมาถึงเตรียมงานจริง จนมาถึงวันจริงครับ ก็ความประทับใจของผมที่ได้มาร่วมงานธรรมยาตราในในความคิดของผมนะครับก็ตอนนี้ก็มีทีมผมทีมเดียวผมอาจจะเป็นทีมที่เล็กๆมีคนยังไม่ถึงยี่สิบคนเลยตอนนี้ครับแต่ก็อยากให้ทุกท่านมั่นใจว่าเรามาดูแลทุกคนด้วยใจนะครับเรามาเนี่ยคือเราเราเต็มที่เราเต็มใจที่จะมาครับ สิ่งที่ประทับใจที่สุดก็คือถ้าไม่มีใครเจ็บไม่มีใครป่วยนั่นคือสิ่งที่เราประทับใจที่สุดแล้วครับพอทุกคนปลอดภัยครับ